การขับรถเนี่ยนะเป็นหลักการเดียวกับการหาแฟน ต้องใจเย็นๆ ก่อนอื่น เป้าหมายของเธอต้องชัดเจน
ลูกพี่จะยกเลิกรถใหม่นี่จริงๆเหรอ
มีข้อเสนอมารถใหม่ส่งมานานกว่า 3 เดือน หากทดลองขับแล้วไม่พอใจมีสิทธิ์ในการยกเลิก ตอนนี้ถึงเวลาส่งรถเป็นเวลา 3 เดือนกับอีก 2 วัน เกินเวลาที่กำหนด ส่วนการทดลองขับ มันเป็นเพียงภาคปฏิบัติ
ซ้าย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 เลี้ยวซ้าย เฮ้ย เฮ้ยซ้ายกับขวายังแยกแยะไม่ได้เลยแบบนี้จะหาแฟนได้ยังไง
ขอโทษค่ะโค้ชเวลาตื่นเต้นฉันจะทำตัวไม่ถูกนะ
อันนี้นี่รักษาระยะห่างรักษาระยะห่างฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหมขับรถก็เหมือนกับการหาแฟนน่ะตื้อเกินไปอาจจะเกิดปัญหาได้
ค่ะ
มองข้างหน้าสิมองข้างหน้าเวลาขับรถห้ามรับโทรศัพท์ต้องมีสมาธิ
ฮัลโหล
เนี่ย
Ma nato sole più bello in me, o sole mio, stai in fronte a te. O sole mio, stai in fronte a te. Stai fronte a te.